เสียงอ่านหนังสือ ปฏิวัติยุคสมัยด้วยฟางเส้นเดียว EP 505 ผู้เขียนโดยมาซาโนบุ ฟูกุโอกะปีพุทธศักราช 2518 ผู้แปลโดยรสนาโตสิตระกูลปีพุทธศักราช 2530 พิมพ์ครั้งแรกมีนาคมปีพุทธศักราช 2530 เป้าหมายสูงสุดของเกษตรกรรมไม่ใช่การเพาะปลูกพืชผล แต่คือการบ่มเพาะความสมบูรณ์แห่งความเป็นมนุษย์ บทที่ 5 ตอนที่ 5 ทฤษฎีสัมพันธภาพ มองดูแสงแดดที่เจิดจ้าในท้องฟ้าแห่งฤดูใบไม้ร่วง เมื่อพินิจดูทุ่งนาโดยรอบ ผมรู้สึกประหลาดใจอย่างมากที่ในทุ่งนาทุกๆแห่งยกเว้นในที่ของผม จะมีเครื่องจักรเกี่ยวข้าวหรือเครื่องเกี่ยวและเครื่องนวดในเครื่องเดียวกันทำงานอยู่รอบๆ เพียงชั่วเวลา3 ปีที่ผ่านมาหมู่บ้านแห่งนี้ก็เปลี่ยนแปลงไปจนแทบจำไม่ได้ คนหนุ่มสาวที่อาศัยอยู่บนเขาที่นี่มิได้รู้สึกอะไรกับการเปลี่ยนไปใช้เครื่องจักรของผู้คนรอบๆ พวกเขาพึงพอใจกับการเกี่ยวข้าวที่เงียบและสงบโดยใช้เคียวแบบเดิมๆ ค่ำวันหนึ่งเมื่อเราเสร็จจากการกินอาหารเย็น ขณะนั่งดื่มชาผมก็ระลึกถึงวันเวลาซึ่งผ่านมานานแล้วในหมู่บ้านแห่งนี้ ที่ชาวนาไถพลิกนาด้วยมือ ต่อมาก็มีชาวนาคนหนึ่งเริ่มใช้วัว เขารู้สึกภูมิใจมากกับความสะดวกและความเร็วที่ช่วยให้เขาสามารถเสร็จงานไถอันยากลำบากอย่างรวดเร็ว เมื่อ 20 ปีก่อน ตอนที่เครื่องไถเข้ามาถึงหมู่บ้านเป็นครั้งแรก ชาวบ้านทั้งหมดต่างมาประชุมกันและถกเถียงกันอย่างเอาจริงเอาจังว่าอะไรจะดีกว่ากัน ระหว่างวัวกับเครื่องจักร ภายในเวลา2 หรือ 3 ปีก็ปรากฏชัดว่า การไถด้วยเครื่องจักรเร็วกว่าและโดยไม่พิจารณาให้พ้นจากเงื่อนไขของเวลาและความสะดวก เกษตรกรก็ละทิ้งสัตว์เลี้ยงของตนไป สิ่งดึงดูดใจก็คือการทำงานเสร็จเร็วกว่าเพื่อนบ้านที่อยู่นาถัดไป เกษตรกรมิได้ตระหนักเลยว่าเขาเป็นเพียงปัจจัยหนึ่งในสมการของเกษตรกรรมแผนใหม่ ที่มีแต่เรื่องการเพิ่มความเร็วและประสิทธิภาพ เขาปล่อยให้พนักงานขายอุปกรณ์ทางการเกษตรคิดคำนวณตัวเลขให้ แต่เดิมนั้นผู้คนจะมองดูท้องฟ้าในคืนดาวกระจ่างและรู้สึกเกรงขามความกว้างใหญ่ไพศาลของจักรวาล แต่บัดนี้คำถามเกี่ยวกับกาลเวลาและอวกาศถูกปล่อยให้อยู่ในการพิจารณาของนักวิทยาศาสตร์โดยสิ้นเชิง กล่าวกันว่าไอน์สไตน์ได้รับรางวัลโนเบลสาขา ฟิสิกส์ เพราะความเคารพในความเข้าใจได้ยากของทฤษฎีสัมพัทธภาพของเขา ถ้าหากทฤษฎีของเขาได้อธิบายปรากฏการณ์ของความสัมพันธ์ในโลกอย่างแจ่มแจ้ง และปลดปล่อยมนุษยชาติจากขอบเขตจำกัดของกาลและอวกาศ นำความสุขและความสงบมาสู่โลกมากขึ้น ทฤษฎีของเขาก็คงจะได้รับการยกย่องกล่าวขวัญถึง อย่างไรก็ตามคำอธิบายของเขาซับซ้อนน่างุนงง และทำให้คนคิดว่าโลกนี้มีความซับซ้อนเกินกว่าที่จะเข้าใจได้ จะเหมาะสมกว่าหากจะให้รางวัลสำหรับเกียรติคุณในหัวข้อที่ว่า รบกวนสันติสุขในจิตมนุษย์ ในธรรมชาติโลกแห่งสัมพัทธภาพมิได้ดำรงอยู่ ความคิดเกี่ยวกับปรากฏการณ์เชิงสัมพัทธ์เป็นโครงสร้างที่เกิดจากประสบการณ์ทางพุทธิปัญญาของมนุษย์ สัตว์โลกชนิดอื่นดำรงชีวิตอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงที่มิได้แบ่งแยก ด้วยเหตุที่คนเรามีชีวิตอยู่ในโลกแห่งสัมพัทธภาพทางพุทธิปัญญา เขาจึงสูญเสียการแลเห็นการที่อยู่นอกเหนือกาลและอวกาศที่อยู่เลยพ้นอวกาศ คุณอาจจะสงสัยว่าทำไมผมจึงมีนิสัยที่ชอบวิพากษ์วิจารณ์นักวิทยาศาสตร์อยู่ตลอดเวลา ผมพูดขึ้นและหยุดจิบน้ำชาครู่หนึ่ง ชายหนุ่มมองหน้าผมแล้วยิ้ม แสงเรื่อเรื่องจากเปลวไฟที่ส่องแสงวูบวาบจับต้องอยู่ที่ใบหน้า นั่นเพราะว่าบทบาทของนักวิทยาศาสตร์ในสังคมก็อุปมาได้กับบทบาทของการแบ่งแยกภายในจิตของคุณ ผมเฝ้าสงสัยว่าเหตุไฉนปรัชญาของผู้คนจึงได้หมุนเร็วเสียยิ่งกว่าการแปรเปลี่ยนของฤดูกาล ธรรมชาติไม่ได้เปลี่ยนแปลงแม้ว่าวิธีการมองดูธรรมชาติจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากมายจากยุคหนึ่งสู่ยุคหนึ่ง